สวัสดีครับสวัสดีทุกทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนนะสิครับนะ อ่าล่าสุดนะครับสิครับโอ้โหตาชาญนะครับก็ดีใจครับนะ ตากระยายดีใจครับนะเดี๋ยวเราไปดูตากระยายดีใจก่อนครับนะดีใจเรื่องอะไรสิครับนะ ก็ดีใจกับตาชาญกับยายสมควรนะครับนะที่ได้รับ ค่าแรงครับนะผู้ใหญ่ใจดีจัดเซอร์ไพรส์ให้กับนะ ให้กับตาชาญยายสมควร ไปครับสิครับเดี๋ยวเราไปดูนะครับนะบางช่วงบางตอนครับที่ตาชาญยายสมควรดีใจกันไป
นี่ของเจ้า
ครับ
อันนี้ของของเจ้า อันนี้ของข่อย ไม่ใช่นะคะ อันนี้หยอกหยอก
แบ่ง
เว้าเล่น
ค่าผักเท่าไหร่นะหนึ่งหมื่นบาท
นะครับ
ค่าผัก เดี๋ยวหนึ่งเดี๋ยวได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะ
อ๋อ
รวมทั้งค่านี้ด้วย
เออ
ได้ทั้งหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่
ฮะ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันอีกได้อีกใบหนึ่ง
อ๋อเดี๋ยวนะคะ
สิบห้า
อันนี้
ห้า
เดี๋ยวมันใบเก่าเดี๋ยวมัน
เออได้อยู่สิบห้าใบนะคะ
อ่า
ได้รับแล้วทั้งหมดสิบห้าใบ
สิบห้าใบ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
อันนี้น้องแอนเอามาเอามาส่งให้
ครับ
เออ
แกบอกว่าค่าสติกเกอร์
อ่า
อ่า
หารถ
อ่า
ค่าน้ำมันรถ
อ่า
ค่าน้าแตกับน้าตายเก็บผัก
เออ
อ่า
แล้วค่าอะไรอีกอ่ะ นี่ก็
เจ้าก็ที่จ่ายแต่ค่าน้ำมันพันหนึ่งที่บ่จ่ายค่าผู้ขับ
ไม่ใช่เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่งชี้แจงก่อน อันนี้ค่า อ่า อันนี้ค่าสติกเกอร์
อ่ะนี่ครับก็ให้ดูแค่นี้พอ นี่ครับความสุขของพ่อแม่มีอยู่แค่นี้ นะครับตาชาญยายสมควรมีความสุขที่ได้รับค่าแรง เดี๋ยวบูหลันก็เอาไปเล่นอีก แต่ไม่เป็นไรครับนะคนอิจฉาคนอิจฉามักจะเล่นคนอิจฉามักจะเล่นพูดไม่จาไม่ดี วันนี้นะครับนะครับก็มีผู้ใหญ่ใจดีครับนะจัดนะครับค่าที่กลุ่มติ๊กเกอร์ค่าอะไรให้กับตาชาญนะครับนะ นะครับส่วนค่าน้ำมงค่าน้ำมันน้าไหลก็ว่ากันไปนะครับน้ำมันน้าไหลก็ต้องมีค่าน้ำมันนะครับพันหนึ่ง นะครับค่ารถร้อยเดียวพอค่าคนขับร้อยเดียวพอนะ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 แต่นะอย่าไปเอาเยอะพ่อแม่นะ <laughs> นี่นะครับที่ครับนะ ป้านะครับได้ฝากเงินแอดมินนะครับ แอนนะครับเอามาให้ตาชาญยายสมควร ค่าผักนะครับนะ แต่ทำไมมันหมื่นห้าค่าผักหมื่นเดียวหมื่นห้าคือค่าอะไร ทุกคนก็คงจะอยากจะรู้ใช่ไหมครับนะ นะครับ นี่ครับคือการมีน้ำใจของ ผู้ใหญ่ใจดีก็คือแม่สาครนะครับ แม่สาครที่ได้จำการนะครับนะ เหมาผักนะครับนะตาชาญยายสมควร นะครับใน เหมาค่าผักตาชาญยายสมควร ในงานบวงสรวงองค์ปู่ปาริจิต นี่ครับ เอฟ ซี ครับโอ้โหอันนี้ส่งผลบุญนะครับ แรงมากๆนะครับผมต้องบอกเลยว่าอันนี้ส่งผลบุญแรงมากๆครับผมต้องนำเรียน เอฟ ซี แบบนี้ครับว่า การที่ พ่อแม่เนี่ยมีความสุขอะครับ ลูกนะครับ นะครับ ก็ ก็มีความสุขตาม ความสุขนะครับ มันหาซื้อที่ไหนไม่ได้ครับ คนเราครับเห็นพ่อแม่เนี่ยครับ มีความสุข เราควรที่จะยินดีปรีดา แต่บางคนนะครับ เห็นพ่อแม่มีความสุข ก็เห็นพ่อแม่เห็นพี่น้องมีความสุข ตัวเองกลับมานั่งอิจฉาริษยา ซึ่งเราเห็นอยู่ประจำนะครับ อย่าทำความทุกข์ให้กับพ่อแม่ มันจะบาปหนัก ผมเชื่อครับว่าวันนี้ครับ สิ่งที่ สิ่งที่ ตาชาญยายสมควรได้รับ นะครับ ก็ได้บุญบารมีของลูกๆ แต่มี ใครบางคนไม่รู้นะ ในทางในเรื่องนี้ ที่ ไม่ค่อยจะยินดีปรีดาสักเท่าไหร่ นะ มันจะมีการอิจฉากันหรือเปล่า อันนี้เราไม่ทราบ แต่วันนี้ก็ทีครับนะ สิ่งที่ตาชาญยายสมควรได้นะครับ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เขาสองคนนะครับ สมควรที่จะได้ นะครับ ได้รับนะครับ ได้รับโอกาสจาก แม่แม่ เอฟ ซี นะครับนะ ผมหวังว่าปีหน้าคงจะเหมาผักตากยายใหม่นะครับ ปีหน้าคงจะเหมาผัก ตากยายใหม่ ก็เป็นสิ่งที่ดีครับนะ โอ้โหครับ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ สุดยอดมากๆครับนะ อันนี้ผมต้องยินดีด้วยนะครับ อย่างน้อยตาชาญยายสมควรเป็นพ่อพ่อแม่ของป้าแตนนะสินะครับ แต่มันก็มีตัวอิจฉาตัวหนึ่งนะครับนะ ที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่คอยแซะคอยคอยแกะคอยเกา คอยนู่นคอยนี่นั่นนะต่างๆนานา นะครับ ทุกคนก็มีคนเดียวครับ ไม่มีใครก็คือ อีป้าบัวตูมนะครับนะ นะป้าบัวตูมนะเราเนี่ยเห็นพ่อเห็นแม่เนี่ย
อ่า
เนี่ย
อันนี้ค่าสติกเกอร์ อันนี้ค่าหน้าแต่หน้าต่ายเก็บผัก แล้วก็ค่าน้ำมันรถของใครจ่ายวันนั้น
เออ
อันนี้ก็เป็นของตา
เบอร์
อันนี้ก็คือค่าผักเดี๋ยวนะค่าผัก
โอ้ยบ่จ่ายโคตรขับเลยว่ะ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ฮะ
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
เอ อ มาหายก้อนมือจอง
ขอบคุณ ขอบคุณแม่สาครนะคะ ได้รับแล้วหนึ่งหมื่น
เออ
ห้าพัน
สองพันบาทนะคะ เฉพาะค่าผักนะ
อืม
นี่ขอบคุณตากับ
ขอบคุณมากๆ
ขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆค่ะ
ยาย มี กำลังแรงใจสู้ต่อไป เก็บผักขายนะ
โอ้ดีใจเลย
มีกำลังใจเยอะเลย
อ๋อ อันนี้นะคะ
เยอะเลยกำลังใจเยอะ
มีแต่เงินเลยแต่
นี่
เลย
นี่
อืม
ว่า
นี่ ใครจะอุดหนุนนะคะ
อ่ะ ยังมี ไอ้ข้าวโพด
ข้าวโพด
ข้าวโพด
ก็ก็ยังยังผักอีก
ข้าวโพดรออยู่
ฟักฟักทองอีกอีก
ค่ะ
อืม
นานอีกนาน
นี่ อันนี้ค่ะ
น้าแต่กับน้า
ของเรา
เก็บ
ตายฮาเก็บ
ใช่ค่ะเก็บผัก อันนี้นะคะ นี่ขอบคุณแม่สาครนะคะ ได้รับแล้ว
ครับได้รับแล้ว
อ่า
นี่
โอเคโอเค
อ่า ต้องชี้แจงแบบนี้นะ
อ่า
เพราะว่าแอนนาชี้แจงมาแบบนี้ไง
บ๊ายบาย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 
<laughs> นี่
นะครับ เนี่ยรอยยิ้มของพ่อแม่ ไม่มีอะไรประเสริฐไปฝ่านี้แล้วครับทุกท่าน ก็ดีใจครับก็ขอบคุณแม่สาครด้วยนะครับขอบคุณแม่สาครที่โอ้โห ฝากเงินป้าแตนมาให้พ่อกับแม่นะครับนะให้ตาให้ยาย นะครับ ส่วนคนที่มันไม่ชอบก็คือป้าฝรั่งเศสมันก็ต้องออกมาเล่นเรื่องนี้ นะครับอีกตามเคยนะครับก็ปล่อยมันไปครับคนอิจฉา อิจฉาตายอิจฉายายอิจฉาน้าแต่อิจฉาน้าตาย นะครับ นะ วันนี้ครับเรื่องราวทุกอย่างนะครับนะมันก็เริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับเริ่มชัดขึ้นชัดขึ้น นะครับ ก็ขอให้ บุญกุศลนะครับที่แม่สาครทำนะครับขอย้อนกลับไปหาแม่สาครล้านเท่าพันเท่าเราก็ดีใจครับนะที่ได้เห็น ตากับยายมีความสุขนะครับเนี่ยนี่ขนาดไม่ใช่พ่อแม่เรานะเราเห็นผู้เฒ่าผู้แก่มีความสุขเราก็ควรที่จะดีใจ นะครับไม่ต้องอะไรมากมายครับนะ เราไม่ต้องอะไรมากมาย นะครับนะอืมนะมันก็เป็นถือว่าเป็นความโชคดีที่ เอฟ ซี พอตอก็เริ่มเปิดใจอย่างผู้ใหญ่ใจดีนะครับนะ แม่สาครนี่ก็เป็นโรงทานเยอะนะครับหลายคนมากๆเลยครับหลายคนนะครับที่เป็น โรงทานนะครับนะ แม่สาครเป็นโรงทานกระบอกเป็นโรงทานผักเป็นโรงทานอีกหลายคนนะที่ผม พอที่จะทราบมานะครับนะขอสาธุนะครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับแทนตาชาญอย่างสมควรนะครับ ขอให้แม่สาครจงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง นะครับจงร่ำรวยร่ำรวยคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ประสบความมุ่งมั่นปรารถนา นะครับนะขอให้อายุมั่นขวัญยืนนะครับนะก็ขอบคุณแทน ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับนะ เออนะก็ขอขอบคุณนะเทียคลิปนี้ก็คงจะประมาณนี้เทียบนะก็เป็นคลิปดีๆเชิงสร้างสรรค์นะครับนะคลิปดีๆเชิงสร้างสรรค์ก็ ขอนำเสนอนะครับเพียงแค่นี้ครับพี่เนาะ